สวัสดีครับทุกคนกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสาธิตนะครับ การแก้ไข Xiaomi Poco X3 Pro นะครับ อาการเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ วันนี้เราจะมาทำการซ่อมนะครับ สาเหตุหลักๆนะครับ เกิดจากตัว CPU นะครับ มีปัญหานะครับ แล้วสาเหตุต้นเหตุเลยนะครับ ที่มีปัญหานะครับ ก็เกิดจากตัวเครื่องนะครับ ค่อนข้างใช้ไฟกระแสสูงนะครับ ทำให้ความร้อนในเครื่องก็สูงตามไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าตัวเมนบอร์ดของเครื่องนะครับ จะมีชิป IC ต่างๆนะครับ ที่ติดตั้งลงมาในเมนบอร์ดของเรานะครับ เช่นนะครับฮาร์ดดิสก์นะครับ การ์ดจอ CPU หน่วยความจำนะครับ รวมไปถึงแรมนะครับ ที่ประมวลผลช่วยเพิ่มเติมในส่วนของฮาร์ดดิสก์นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ มีการผสานนะครับ มีการเชื่อมต่อกันระหว่างเมนบอร์ดนะครับ กับตัวชิปนะครับ ดังนั้นถ้าชิปตัวใดตัวหนึ่งนะครับ มีปัญหานะครับ ไม่สามารถถ่ายโอนข้อมูลหรือส่งโอนข้อมูลเข้าหากันได้นะครับ ตัวชิปเองนะครับ ก็จะมีขานะครับ ที่จะเข้ามาสัมผัสกับตัวเมนบอร์ดนะครับ เพื่อที่จะส่งสารนะครับ ส่งข้อมูลไปกลับได้นะครับ ไม่สามารถส่งมาได้นั่นเองนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าปัจจุบันนะครับ Xiaomi นะครับ เป็นรุ่นโทรศัพท์ที่ค่อนข้างเร็วและแรงนะครับ รวมไปถึงความร้อนสะสมในเครื่องก็ค่อนข้างสูงนะครับ ตัวชิปต่างๆนะครับ ที่มีขามาเชื่อมต่อกับตัวเมนบอร์ดนะครับ เกิดความร้อนสะสมนะครับ ตัวชิปนะครับ จะมีขาที่จะไปเชื่อมต่อนะครับ ชิปตัวนี้ขามันที่มาเชื่อมต่อจะมีน้ำหล่อเลี้ยงนะครับ ที่ไปสัมผัสกับตัวเมนบอร์ดทำให้สามารถเชื่อมต่อข้อมูลถ่ายโอนข้อมูลส่งหากันได้นะครับ พอเจอความร้อนเข้าไปนะครับ ตัวน้ำหล่อเลี้ยงเหล่านี้นะครับ ก็จะเหือดแห้งลงนะครับ ทำให้ตัวชิปแห้งและหดตัวนะครับ ทำให้ขาที่เป็นกลมๆของมันนะครับ หดตัวหรือลอยตัวขึ้นนะครับ ทำให้ไม่สามารถสัมผัสกับตัวผิวเมนบอร์ดได้ ดังนั้นมันก็ไม่สามารถถ่ายโอนข้อมูลได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ตัวเครื่อง เปิดไม่ติดนะครับ อันนี้พี่ก็จะมาทำการ rebond ขาใหม่นะครับ ตอนนี้กำลังทำการ rebond ขา ให้คุณผู้ชมดูกันแล้วนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวพี่จะทำการ ติดตั้งตัว CPU กลับเข้าไปนะครับ เพื่อให้ขาทุกขานะครับสัมผัสกับตัวเมนบอร์ดนะครับ
ตายแล้
ลำดับต่อมานะครับ
ว
พี่ก็จะมาทำการติดตั้งตัว CPU นะครับ
อะไรจะขนาดนั้น
ให้กลับไปใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ
นี่ยังเรียนอยู่นะน้องต้องการเพศเรื่องเพศขนาดนั้นเลยเหรอ
เราก็จะทำการติดตั้งตัว CPU
อ๋อจบแล้ว
กลับเข้าไปโดยใช้
พูดไม่ผิดหรอกถ้างั้น
น้ำหล่อเลี้ยงนะครับ
ดีกว่า
ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็อุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ
ดีกว่าไปมีปัญหา
หลังจากนั้นจะใช้ความร้อนในการเป่าเข้าไปนะครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าตัว CPU นะครับ ทนความร้อนค่อนข้างสูงนะครับ แต่ ปัจจัยที่ทำให้เครื่องเปิดไม่ติดก็คือขาที่มันสัมผัสกับตัวพื้นนั่นเองนะครับ
อัพเวอร์ชัน
ที่มันไม่สัมผัสกันนะครับทำให้ ชิปไม่สามารถทำงานได้อย่างปกตินะครับ โอเค ตอนนี้ติดตั้งตัว CPU เข้าไปแล้วนะครับ พี่จะทำการ ใช้ความร้อนอุณหภูมิสูงนะครับ ในการเชื่อมหล่อหลอมนะครับ ระหว่างตัวตะกั่ว กับเมนบอร์ดนะครับ เข้าประสานกันนะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาชมกันว่าตัวเครื่องจะกลับไปใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ รวมไปถึงข้อมูลของเครื่อง จะหายไปด้วยหรือเปล่านะครับ โอเค ตอนนี้ พี่ก็ติดตั้ง ด้วยความร้อน ระดับหนึ่งนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าอาการ การชาร์จเร็วชาร์จไวนะครับ มีผลนะครับ ส่งผลให้ตัวเครื่องเสียเร็วได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่า กระแสไฟที่สูงขึ้นนะครับทำให้เครื่องร้อนขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ เราจะไม่รู้สึก ร้อนเลยนะครับ ในสายชาร์จที่เราชาร์จนะครับ แต่ ถ้าเราได้แกะ
ชื่อดูดอากาศ
ตัว หุ้ม สายชาร์จมันขึ้นมาจริงๆนะครับ แล้วเราลองสัมผัสดูนะครับ เราจะรู้สึกทันทีว่ากระแสไฟนะครับที่ไหลเข้าไปใน จากสายชาร์จเข้าตู้ชาร์จนะครับ จะร้อนมากเลยทีเดียวนะครับ ยิ่งส่วนนั้นร้อนนะครับ ส่วนเมนบอร์ดก็ร้อนตามไปด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตทำให้ตัวเมนบอร์ดเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการเสริม CPU นะครับเสริมแผ่น
รู้ได้ไง อันนี้พูดแบบเป็นเรื่องธรรมชาติเลยนะ เป็นเรื่อง
ช่วยลดความร้อนนะครับ
เหมือนเป็นเรื่องที่ ไม่ต้องปิดบัง
เข้าไปแล้วก็มาเปิดเครื่องกันนะครับ ว่าตัวเครื่องจะติดใช้งานปกติได้หรือเปล่านะครับ
เออว่ะไม่ธรรมดาใช่ไหม
เดี๋ยวไปชมต่อกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเสริมแผ่น ระบายความร้อนนะครับ หรือ CPU cooler นะครับ เป็นแผ่นที่ช่วย ระบายความร้อนนะครับ ทำให้ตัวเครื่องความร้อนลดลงนะครับ ทำให้ ตัว CPU ไม่ก่อเกิดปัญหาแบบเดิมอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการประกอบตัวเครื่องให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการเปิดเครื่องเช็คดูว่าตัวเครื่องของคุณลูกค้าสามารถเปิดติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ รวมไปถึงข้อมูลของเครื่องไม่หายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปชมต่อกันเลย โอเคครับทุกคน ตอนนี้ตัวเครื่องก็เปิดติดใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ค่อนข้างอ่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้ชาร์จมาเลยนะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้มาโดยตลอดนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจจะซ่อมกับทางร้านนะครับ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับที่ LINE @ekpasit นะครับที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย แถมตัว cooler นะครับลดความร้อน CPU ให้ด้วยนะครับ โอกาสที่จะกลับมา เป็นอีกนี้ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านใดที่มาซ่อมที่ร้านนะครับ รอรับได้เลยนะครับ ใช้เวลาประมาณไม่เกิน 3 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปด้วยนะครับ โทรศัพท์ X3 Pro นะครับ อาการเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ แถมเรายังมีช่องทางการร่วมสนุกนะครับ ซ่อมฟรีกับทางร้านนะครับ ติดตามได้ที่เพจ Facebook ใต้คลิปวิดีโอได้เลย หรือทักเข้ามาใน LINE แอดของร้านนะครับ เพื่อที่จะขอเข้าไปใน Facebook ไปร่วมสนุกกันได้นะครับ ทุกๆวันที่ 1 และ 16 ของเดือนนะครับ เราจะจัด แคมเปญนะครับ ซ่อมฟรีมือถือเกือบทุกรุ่นนะครับของทางร้านนะครับ ไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ X3 Pro สวัสดีครับ